ครับวันนี้เราจะมากินสุกี้ไฟดับ นะหาทำดิอยากรู้ตามมาโอ้ยแสบตา
เปิดไฟก่อน
น้ำซุปนะครับเตรียมน้ำซุปกับอะไรนะหัวไชเท้ามาเริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วนะครับน้ำซุปนี้ก็ทำยากอยู่ดินี่ทำยากเลยน้ำซุปเนี่ย ทำยากมากกว่าจะได้เหลืองขนาดนี้นะเพื่อนๆก้อนเดียวเอาอยู่ ก้อนเดียวเอาอยู่เลย เริ่มเดือดแล้วครับ
นะคะ
ประกาศกะหล่ำปีซอยลงไปมันเป็นสุกี้เด้ไม่ได้ต้ม
เขาอุตส่าห์จะปาร์ตี้ พอดีน้องเปาไปนอนกับคิตตี้ที่บ้านน้องเปา
โอ้โหโชคดีมากเลยเขาไปนอนข้างนอก
เราอุตส่าห์จะทำปาร์ตี้สุกี้อดเลย
อดครับ ฝนตกลมแรงไฟดับ
ดวงไม่มี
หมู่บ้านนี้ ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดครับ
ดวงไม่มีนะคะ
เราก็จะลวกจิ้มกินไปเรื่อยๆสุดท้ายต้องมาต้มก็ชามใครชามมัน เซ็ง
ว่าเราไม่ได้กินนี้ สามเดือนแล้วเนาะเธอเนาะ
ไม่ได้กินนานครับ หั่นผักไว้อย่างเยอะเลย
พ่อครัวหัว
ให้มันลวกได้อยู่ดิ เดี๋ยวลวกใส่ชามไปก่อนไหม แล้วกลับมาลวกใหม่เอาสูตรนี้ดีกว่า
นี่ไงก็หมูเอาใส่นี่เธอ
ใส่ไหนใส่แล้วมันกินอุบาท
ไม่ใช่ลวกแล้วก็ตักใส่นี่อันนี้มันสะอาดอยู่เพราะอะไรป้าเธอไม่ต้องล้างบ่อย
ต้องกลับไปใส่ผักมาอีก
ว่าเธอต้อง
เอากวางตุ้ง
ไปล้างจานข้างนอกนะ
กวางตุ้งดอกนี่เอาว่าดอกเนี่ย
เอา
เอากวางตุ้งดอกครับ
หวาน
อันนี้ปลูกเองนะครับเนี่ยปลูกเองที่ตลาด อันนี้ปลูกเองที่ตลาดนี่ปลูกเองที่ตลาด ช่วยๆกันดูไปแล้วกันฝนตกตกก็ไม่รู้ทำอะไร ดูดูกันไปแก้เบื่อแก้เซ็งช่องไหนมีสาระก็พอละดูช่องไม่มีสาระมั่ง ดูดูกันไปครับ เผื่อจะได้ค่าขนมอั่งเปาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไม่รู้ไม่ถึงสักที YouTube ทำยากทำเย็น คนติดตามก็ยากกว่าจะขึ้นวันละคนสองคน เดี๋ยวมีคอมเมนต์ดราม่าด่ากูอีก ก็มึงทำคลิปปัญญาอ่อนไร้สาระใครจะดู จะดูหมูหมักไว้เป็นเดือนแล้วเน่าอ่ะ เดือดแล้วเดือดแล้ว
ไม่ต้องเอาแข็งนะ
อย่าง
หมู
มันต้องเอาแข็งคือไงวะ ผักขึ้นก่อนไหมแล้วลวกขึ้นทีหลัง
ไม่ใส่เข้าไปเลย
จริงๆน้ำมันเหลือแค่นี้เราไม่ควรที่จะเอาน้ำไปด้วยไง หรือจะเอาน้ำกลับมาต้มใหม่เหรอ เอาไหม
แล้วแต่จะ
งั้นใส่ไปก่อน แล้วเทไปทั้งหม้อนะแล้วกลับมาต้มใหม่โอเคปะ หายร้อนแล้วกลับมาใหม่สุกี้ไฟดับ ก็จะเปิดขายอยู่สุกี้ไฟดับ วันไหนไฟไม่ดับเราไม่ขายขายเฉพาะวันที่ไฟดับ
อืม
เขาเรียกสุกี้ไฟดับ
คิดเองเออเอง
เอาคิดเองไงเราก็ต้องมีอะไรที่มันแตกต่างจากร้านอื่น ถ้าเราจะขายนะ เข้าใจไหมสุกี้ไฟดับว่ามันจะสุกทันมันเนาะ ไม่ทันละรอบนี้เอาไว้รอบหน้าเฟสหน้าค่อยว่ากันบายเดี๋ยวดู นี่เพื่อนๆเป็นไงล่ะครับสุกี้ไฟดับ
พอแล้ว ไป
เดี๋ยวเขากลับมา
สดร้อนๆ
ต้มมันใหม่เทกลับไป ไปสุกี้ไฟดับ โอ้โห ได้ครับเพื่อนๆได้ได้
เอานี้ออก
ได้อยู่ครับคนถ่ายก็พิการหน่อยนะครับเพื่อนๆคนดูเอา
นั่งรถเข็นอยู่
ตามสภาพครับ
วันนี้ตัด ไหม นี่ ตัดแล้ว ตัด อันนี้มันยังไม่แห้งดี
โอ้ดูดิขนาดไฟดับยังเดือดคาหม้อเลยเพื่อนๆนี่เสียบปลั๊กด้วยป่ะเออ
อันนี้
โอ้ดูมันเดือดปับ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 เลย เฮ้ย
เนี่ยเพื่อนๆ สดสดร้อนร้อน นี่ฮะเมนู กินกินนี้ไปโอ้ออมอีปูนา
หากินยากเลยเด้อของมีปูนา
หากินยากนะ ไม่ได้ซื้อนะพ่อไปเก็บ นี่ปลา ทอดตั้งแต่เช้า น้ำจิ้มสุกี้ นะคะ
ห้ามเอาน้ำไปเด้อเอาแต่